สารรักษาสภาพน้ำยางธรรมชาติ น้ำยางธรรมชาติ น้ำยางธรรมชาติได้จากการกรีดเปลือกต้นยางพารา น้ำยางที่กรีดได้ใหม่ๆ เรียกว่าน้ำยางสด คุณสมบัติของน้ำยางสด สีขาวหรือสีครีม ปริมาณเนื้อยางแห้งร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า โดยน้ำหนัก ค่าความเป็นกรดด่าง หกจุดห้าถึงเจ็ดจุดศูนย์ ความหนาแน่น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนประกอบของน้ำยางสด ประกอบด้วยปริมาณของแข็งทั้งหมด ร้อยละ สามสิบหก ปริมาณเนื้อยางแห้ง ร้อยละ สามสิบสาม สารจำพวกโปรตีน ร้อยละ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า สารจำพวกเรซิน หนึ่งถึงสองจุดห้า ขี้เถ้า ร้อยละ หนึ่ง น้ำตาล ร้อยละ หนึ่ง และน้ำ ปัจจัยที่ทำให้น้ำยางสดคงสภาพเป็นของเหลว ในน้ำยางสดมีชั้นของโปรตีนและไขมันห่อหุ้มอนุภาค โดยแต่ละอนุภาคยางมีประจุลบของชั้นโปรตีนล้อมรอบ ก่อให้เกิดการผลักกันระหว่างอนุภาคยาง จะป้องกันการรวมตัวกันของอนุภาคยาง ซึ่งทำให้น้ำยางสดสามารถคงสภาพเป็นของเหลวได้ การเสียสภาพของน้ำยางสด ได้แก่ แบคทีเรีย น้ำตาลในน้ำยาง โดยแบคทีเรียทำให้น้ำตาลกลายเป็นกรด ซึ่งไปทำลายชั้นโปรตีนที่หุ้มอนุภาคยาง น้ำยางเสียสภาพการเป็นของเหลว น้ำยางจะหนืดขึ้น และจับตัวเป็นเม็ดเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าเม็ดพริก มีกลิ่นเหมือนบูด เน่าภายในไม่กี่ชั่วโมง การเสียสภาพแบบนี้เรียกว่าการจับตัวที่เกิดเองตามธรรมชาติ เจ็ด การรักษาสภาพน้ำยางสด การป้องกันไม่ให้น้ำยางสดที่อยู่ในสภาพของเหลวไม่จับเป็นก้อน จำเป็นต้องเติมสารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสด คุณสมบัติของสารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสด หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการทำลายจุลินทรีย์ สอง มีประสิทธิภาพเป็นด่างเพื่อส่งเสริมสถานะแขวนลอยให้น้ำยาง สาม ทำให้อนุมูลโลหะหนักไม่ว่องไวต่อปฏิกิริยา สี่ สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ช่วยเจริญของจุลินทรีย์ ห้า ไม่เป็นพิษต่อคนและต่อคุณภาพยาง ชนิดและปริมาณของสารเคมีต้องมีความเหมาะสมในการทำน้ำยางสดไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำยาง แผ่นยาง ยางแท่ง สารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสด หนึ่ง สารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสด เพื่อทำน้ำยางข้น หนึ่งจุดหนึ่ง แอมโมเนีย สารเคมีที่นิยมใช้โดยทั่วไป เพื่อขัดขวางการเจริญของแบคทีเรียที่ปะปนในน้ำยาง ปริมาณแอมโมเนียที่ใช้อย่างน้อยต้องพอสำหรับน้ำยาง รักษาไว้ได้หนึ่งวัน ในทางปฏิบัติมักใช้แอมโมเนียในปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ต่อน้ำหนักยาง การเตรียมสารแอมโมเนีย ร้อยละ สิบสอง โดยน้ำหนัก โดยใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม ผสมน้ำ ยี่สิบเจ็ด ลิตร การใส่สารละลายแอมโมเนียร้อยละ สิบสอง ในน้ำยาง ถ้าใช้ปริมาณ ร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อน้ำหนักยาง ดังภาพดังนี้ การใส่สารละลายแอมโมเนียร้อยละสิบสองในน้ำยาง ถ้าใช้แอมโมเนียปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อน้ำหนักยาง จะใส่ตามภาพดังนี้ หนึ่งจุดสอง แอมโมเนียรวมกับสารช่วย การใช้สารช่วยรวมกับแอมโมเนียจะป้องกันการเพิ่มจำนวนของกรดได้ดีกว่าการใช้แอมโมเนียอย่างเดียว สารช่วยคือเตตระเมทิลไทยูเรียไดซัลไฟด์รวมกับซิงค์ออกไซด์ในอัตราส่วนเท่าๆกันปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อน้ำหนักยางรวมกับสารแอมโมเนียร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อน้ำหนักยาง หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การเตรียมสารละลายแอมโมเนียร้อยละสิบสองโดยน้ำหนัก ใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ดจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม ผสมน้ำ ยี่สิบเจ็ด ลิตร หนึ่งจุดสองจุดสอง การเตรียมดิสเพอร์ชันเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบห้า โดยน้ำหนักของสารเตตระเมทิลไทยูแรมไดซัลไฟด์ร่วมกับซิงค์ออกไซด์ โดยชั่งสารเคมีเพื่อเตรียมเป็นดิสเพอร์ชันดังนี้ สารเคมีน้ำหนัก สิบสองจุดห้ากรัม ซิงค์ออกไซด์ สิบสองจุดห้ากรัม สารช่วยกระจายตัว หนึ่ง กรัม สารป้องกันตกตะกอน หนึ่ง กรัม น้ำ เจ็ดสิบสาม กรัม นำสารเคมีที่ชั่งใส่ในบอลมิลแล้วปิดฝาให้แน่น นำบอลมิลวางบนเครื่องบดสารที่มีความเร็วประมาณ สามสิบห้า รอบต่อนาที เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อบดสารเคมี หนึ่งจุดสองจุดสาม การใส่สารละลายแอมโมเนียร้อยละสิบสอง ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อน้ำหนักน้ำยาง รวมกับดิสเพอร์ชันของสารช่วยร้อยละยี่สิบห้า ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ต่อน้ำหนักยาง ดังนี้ สารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสดเพื่อทำยางแผ่น สองจุดหนึ่ง แอมโมเนีย ใช้สารแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละสิบสองโดยน้ำหนัก ในปริมาณไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อน้ำหนักยาง การเตรียมสารละลายแอมโมเนียร้อยละสิบสองโดยน้ำหนัก ใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม ผสมน้ำ ยี่สิบเจ็ด ลิตร การใส่สารละลายแอมโมเนียร้อยละสิบสองในน้ำยาง ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อน้ำหนักยาง ดังนี้โซเดียมซัลไฟด์ เป็นผงสีขาว มีส่วนผสมของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ปริมาณร้อยละ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ไม่เสถียรในสภาพอากาศร้อน จึงควรเก็บในที่เย็นและปิดสนิท การเตรียมและปริมาณการใช้ของสารละลายโซเดียมซัลไฟด์ เข้มข้นร้อยละสามโดยน้ำหนักต่อปริมาตร ชั่งโซเดียมซัลไฟด์ สาม กิโลกรัม ผสมน้ำ หนึ่งร้อย กิโลกรัม และใช้สารละลายโซเดียมซัลไฟด์ ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อน้ำหนักน้ำยาง โดยต้องเตรียมใหม่ทุกวัน การใส่สารละลายโซเดียมซัลไฟด์เข้มข้นร้อยละสามโดยน้ำหนักต่อปริมาตรลงในน้ำยาง ถ้าใช้สารละลายโซเดียมซัลไฟด์ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อน้ำหนักยาง ดังนี้ การใส่สารละลายโซเดียมซัลไฟด์เข้มข้นร้อยละสามโดยน้ำหนักต่อปริมาตรลงในน้ำยางสด ถ้าใช้สารละลายโซเดียมซัลไฟด์ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อน้ำหนักยาง ดังนี้ สารเคมีรักษาสภาพน้ำยางสดเพื่อทำน้ำยางแท่ง แอมโมเนีย หนึ่ง ใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละหกโดยน้ำหนัก ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่อน้ำหนักยาง สอง ถ้าผลิตยางแท่งชั้น เอส ที อาร์ ห้า ลิตร ใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละหกโดยน้ำหนัก ปริมาณร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ต่อน้ำหนักยาง หรือไม่ใส่แอมโมเนีย การเตรียมสารละลายแอมโมเนียร้อยละหกโดยน้ำหนัก ใช้สารละลายแอมโมเนียเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ด จำนวน สิบ กิโลกรัม ผสมน้ำ สามสิบแปด ลิตร ปริมาณการใช้สารละลายแอมโมเนียร้อยละหกโดยน้ำหนัก ดังนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ หน่วยงานกองการยาง ศูนย์ควบคุมยางสงขลา ศูนย์ควบคุมยางสุราษฎร์ธานี ศูนย์ควบคุมยางฉะเชิงเทรา ศูนย์ควบคุมยางบุรีรัมย์ ศูนย์ควบคุมยางหนองคาย และศูนย์ควบคุมยางเชียงราย